สบายดี
อยู่หลังกูอะ
น้ำตกตากฟางไกลบ่ ตากฟางไกลบ่
แต่ฟังจะได้ปะ
ตากฟางอยู่สิเหรอ
แต่ฟังแต่ฟังอยู่ลุม
อยู่ลุม
อยู่สามแปด
สามแปดลักสามแปดอันนี้ลักสามไหน
สามสิบสี่สิบมันอยู่ข้างๆขวาสามแปด
มันอยู่ข้างๆสามแปดบ่มันอยู่ในในซอยในใน
มองทางอย่างเงี้ย
ในซอกมันบ่
เออมองทางอย่างเงี้ย
มองทางยากๆเขาก็ขี่เข้าไปเลย
ตัวเป็นป่าใหญ่ๆป่าใหญ่ๆเดี๋ยวมัน
มันอยู่ฝั่งนี้แม่นบ่มันอยู่ฝั่งเบื้องขวาแม่นบ่
เออมันที่เขียนว่าตาดฟาน
ไปแล้วเด้อ ฮอดแล้วพี่น้องหม่องทางเขาน้ำตกตาดฟาน ทางเขาก็สิยากจักหน่อยแน่เนาะมันสิทางยากจักหน่อยแต่ว่าไปบ่ไกลประมาณร้อย ร้อยเมตร ฮอดบ่อนแล้วซื้อปี้ค่าเข้าซาวพัน ปี้ฝากรถจักรห้าพัน ย่างซื่อไปสิฮอดน้ำตก ตาดฟานบ่อนนี้เพิ่นมีซิปไลน์ให้เล่นแล้วก็ร้านกาแฟ เดี๋ยวเราสิเข้าไปถามราคาซิปไลน์ ปี้เท่าใดจ้ะจั่งใด
พันหนึ่งร้อยบาทครับ
เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเงินกีบอ่ะ
ค่า ห้าแสนเก้าหมื่นกีบ
ห้าแสนเก้าหมื่นกีบ
ถ้าถ่ายรูปก็เพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบบาท
ถ่ายรูปนี่คือถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอครับ
ถ่ายวิดีโอ
เส้นแรก
หลังจากอีฟจ่ายเงินเสร็จแล้ว อีฟก็ได้ไปใส่อุปกรณ์ safety พี่สตาฟเพิ่นจัดแต่งให้
โอเคขออนุญาตคุณหมอเด้อแป๊บ เห็นบ่ แหมสมมงกุฎแล้ว ตัดผมก่อนครับ แล้วก็ตัด
เฮ้เพื่อนร่วมเดินทางเรา <laughs> สี่คน
พี่นี่คือตัว carabiner
สู้
รอบเดียวจบ เดี๋ยวไม่เสียวนะครับถ้าหลายรอบ
ๆเจสซี่
เวลาจับก็วางมือไว้เฉยๆ นั่งลงอ่ะพี่นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอ่ามือขวาจับเชือกนี่
แกฉันกลัว <laughs>
จับเชือกวางมือไว้เฉยๆนั่งลง ทิ้งน้ำหนักเลยทิ้งน้ำหนักเลยยกขา ไม่ต้องยากหรอกครับ เป็นตะยานอยู่แล้ว มือซ้ายวางข้างบน วางข้างหน้า วางไว้เฉยนะครับพี่จะเบรกแค่สไลด์มาอันนี้ข้างหน้า ถ้าจะเบรกแค่สไลด์มาแล้วกดลงขายกขึ้น ยกขึ้นสูงขา เอนตัวมาข้างหลัง นอนลงมา อย่างนั้นแหละขาชี้ไปข้างหน้า ไป
บ๊ายบาย
ทีบสตาร์ทหนึ่ง
โอ้มุมนี้เห็นน้ำตกสวยเลย ไม่มีหมอก
อุ๊ยมันมีรหัส มันมีรหัส มี
อันนี้คืออ้ายสตาฟเพิ่นเนาะเพิ่นละใจดีว่าซั่น <laughs>
ไม่ครับ ใช่ครับ
โอ้ยเป็นตะม่วนแท้
อุ๊ย มัน
เป็นตะม่วนเนาะเป็นตะม่วนเนาะ อืมได้บรรยากาศเลยพี่น้องแดดกำลังออกบัดที่นี่ วังหันยังสีฝนตก มือสั่น เบรกเบรกมองเห็นบ่เบรกข้างหลังไปข้างหน้า
โอเคนั่นล่ะประมาณนั้นนั่งลงก่อน เวลาจะไปให้ดีจะเอาไม้เอียงมาทางหลังหน่อยนึงแบบนี้มันสีมันตกหลายกว่ามันสีงามเนาะ โอเค ยกขาขึ้นยกขาขึ้นจะนอนมาทางหลังเลยเอ็นตัวมาเอ็นตัวมาเลยโอเค พร้อม
พร้อมสามสองหนึ่งไป
ไป
งดงามอลังการมากพี่น้องน้ำตกตาดฟาน ข้างหลัง สองเส้นใส่เลยเด้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
มีเคยมีลืมให้ลูกเอ่อค่ะบ่ ลืมบ่ได้เนาะอันอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคนั่งลงไม่ต้องจับยังเลย กางแขนเลยเอ็นตัวมาหลัง อ่าพร้อมบ่
พร้อมจ้าเอาเลย
ไม่ต้องจับปล่อยเลยเออ ยกขาขึ้น
ชวบ
ผมไปนี่
พร้อมนะจ้า
อันนี้ปล่อยเลยอันนี้ปล่อยเลยจับนี่สองมือทิ้งทิ้งน้ำหนักลงที่อ่า
โอเค
เท้าเขาเลย โอเคเริ่มสตาร์ทเลย เลยเลย
เดี๋ยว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 
ซื้อได้บ่ล่ะ
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า
น้องมาแล้ว
ลำบากค่าทัวร์แท้เนาะพี่น้องเอ้ย มาเขามาจะมาหอดนี่ฝนตกห้ามข่อยก็เลยขี่รถกลับเลย
แล้วหมดเลยติ
แล้วมาสมไหม
บ่หอดเลยแล้ว ปากซองนี่แหล้ว ธรรมศาสตร์เมืองปากซองน้ำตกตาดฟานนะพี่น้อง
บ่ต้องจับเด้ บ่แต่ไป
บ่แล้ว
หักมุมน้อยบ่ หักหักมุมน้อยอีกแน่ไหม
ฮะ
หักมุมน้อยอีก
อันนี้คือเสียงสุดท้ายแล้วบ่
ยังเด้
เอาบ่
ยังอีกไป
เอาอันนี้บ่ได้ไล่บ่
ปล่อยขาไป
บ่อะไร
ปล่อยขาไปด้วย
อันนี้เส้นที่สาม
ไปคนเดียวติ
เอาจะไปน้ำข่อยเอาแม่นบ่อ้ายเออ
แม่นบ่
แม่นมาเลยมาเลย สบายดี สบายดีตรงปากซอง
บ่บ่ต้องสองเลย บ่ต้องงอยกไปข้างหน้าไปดิเออเฮ้ย
ยกขาเนาะเขาว่าเหยียดขาเนาะ
เอา
ยกขาเพิ่นว่า เออ อันนี้ก็ สิไปใส่ต่อนี่ไอ้ต้องย่างขึ้นไปอีกแม่นบ่
ยางยางเด้ยาง
โอ้เจ้าซื้อว่าอ่าเท่าหยังก็ไอ้
ไก่สอน
เท่าไก่สอนเนาะอยู่เมืองนี่บ่
แม่นแม่น
โอ้เฮ็ดงานเป็นสตาฟนี่มาโดนไป
โอ้ยตั้งแต่โอ้ยหลายปีแล้ว
บ่ ชำนาญเนาะเพิ่นก็เก่งเพิ่นก็ชำนาญเนาะเรื่องความปลอดภัยพี่น้องก็ต้องย่านว่าสิตกสิย่อยสิเหียเนาะเพราะว่าเพิ่น safety อย่างสุดยอดเลย safe มีเครือเครื่อง safety มีระบบดิสเบรกอย่างดี ไปเฮาเดินทางต่อเฮาสิย่างขึ้นเขาไปอีก
ร้อยเมตร
ร้อยร้อยเมตร
ร้อยแมว
บ่ฮอดหลักดอกพี่น้อง บ่ฮอดหลักดอกประมาณร้อยเมตรนี่แหละ
อันนี้ตัดจังซี่ก็ได้ติ
เออแนวนอนจ้ะไอ้แนวนอนจะเอาสิเอาไปลง YouTube มันสิเป็นแนวนอน
แบบนี้บ่
จ้ะโอเค
ไปไปครับไปก่อน เดี๋ยวมาหลังไปซื่อๆเลยบ่
จ้ะ
หรือว่า เอาบิดตัวน้ำ
ซื้อเลยก็เอาตัวไอ้
เอาไปสิบ่ เดี๋ยวเบิ่งเรื่องเด้อ วางก่อนเลยไปก่อนเลย
โอเค ม่วนหลาย
มารอบหน้า
มารอบหน้าเดี๋ยวสิมาอีกม่วนหลายอ้าย
ไปนอนเปเลย
เอาอ้ายอธิบายน้ำตกก็น่าจากเอ่อระดับความสูงของน้ำตก นี่จากเอ่อเมตรก่อนนะ
อ่า จากหัวน้ำตกลงไปบ่
แม่นจ้ะ
สองร้อยยี่สิบเมตร
สองร้อยยี่สิบเมตร มีฐานอยู่สี่ฐานเนาะฐานเอ่อสิบไร่เนาะ
แม่นแม่น
มีฐานอยู่สิบฐาน เอ้ยสี่ฐานสี่ฐาน
มีฐาน
ราคาเท่าใดก็อ้าย
ขาโหธรรมดากับพันหนึ่งร้อย
โหนธรรมดากะพันหนึ่งร้อยไทยเพิ่นถ่ายเซลฟี่ให้นำถ่ายวิดีโอให้นำกะสองร้อยห้าสิบเด้อพี่น้อง แต่ว่า อันเรื่องกินกาแฟนั่ง นั่งกินกาแฟนี่ ราคาจังใดอ้าย
คนละสองพัน
คนละสองพันเนาะ
แม่น
สองพันถ้วนพี่น้อง ก็ได้เป็นสตาฟ ไอ้เกียงไกร อันนี้ไอ้ยังนี่ไอ้
เอามาเกียงไก่เนี่ย
ยังอิหยังก็ ซื้อซื้อยังก็
ไก่สอนเถอะนะ
ไอ้ไก่สอนเออเกียงไก่กับบ่แย่นะ
เอาเกียงไก่ก็เกียงไก่
ไอ้สตาฟเฮาเนาะนี่เนาะรวมเดินทางกับเอ่อสิบไร่กับเฮาเจ้าซื้อหยังไอ้
โจอี้ครับ
โจอี้ป้าดซื้อคือดาราดาเอ่อนักร้องแรปประเทศลาวแท้ ประเทศไทยแท้
แม่นบ่ครับ
อันนี้อันนี้ไอ้เท่าหยังคะเนี่ย
ซีวิไลครับ
ไอ้ซื้อไล่
ซีวิไล
อ๋อไอ้วิไลคือไปพากันมีแต่ซื้อมันมวนๆแท้เนาะซื้อมวนซื้อของซื้องามเนาะหมู่เจ้าเนาะคนลาวเพิ่นก็มีน้ำใจให้สิล่ะพี่น้องยิ้มหวานหัวมวนเว้ามวนเนาะ เอาขอบคุณหลายๆอ้ายเดี๋ยวสิเดินทางต่อไปเอ่อที่ตากน้ำเยื่องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า อุ้ยใส่จังซี่ก็งามเนาะ ตัวเท่าใดนี่เอ้ยตัวนี้ร้อยแปดสิบเด้อเนาะอุ้ย ร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสินเพิ่นให้ได้ หยิบเนาะแต่ว่าใส่แบบแบบนี้ก็ได้ แต่ยางเที่ยวถ่ายรูปเล่น สินร้านเพิ่นก็มีแต่ตัวงามมีเสือนำเด้อพี่น้อง ราคาเริ่มต้นจักจักกีบจักบาทเอ้ย
เริ่มต้นแม่นอ่าร้อยหนึ่ง
เริ่มต้นร้อยหนึ่งจะไปฮอดเอ่อพันพุ่นเนาะ
พันสอง
พันสองสองพันก็มีอยู่เอ่อหม่องทางเขาน้ำตกตาดฟานเนาะ มันก็สิเพิ่นก็สิได้ขายของขายเครื่องขายแว่นตาอุปกรณ์ gift shop สิน ของกิน ของฝากเนาะพี่น้อง โอเคเอี่ยขอบคุณหลาย ๆ เด้อเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิมาใหม่ <laughs> ขอบคุณจ้าอีฟสิได้เดินทางออกจากน้ำตกตาดฟานเนาะสิเดินทางไปตาดเยื้อนต่ออยู่บ่ไกลกันเนาะพี่น้องสองสามหลักนี่แหละ เดินทางต่อเนาะระหว่างทางเขาก็ได้พ้อซุ้มของขายของเนาะไปเบิ่งว่าพี่น้องเพิ่นขายอีหยังเนาะ สบายดีแม่
ซื้อหยังซอยแน่
หมากหยังนี่เออ
บักอะโวคาโด
อันนี้นะนะ
อันนี้ไม่อ้อยไฟไม่แปลก
ไม่แปลกออยไฟเอาไปออยไฟอันหมองพุ่นนี่หมากอะโวคาโด
มีหลายอย่างตัว
อันนั้นมัมบ่ค่ะนั่นแม่นบ่
เป็น แหนม
แหนม
แมน
แหนมแหนมหยัง
แหนมฟ้าน
แหนมฟ้านฟ้านนี่คือหยัง
ฟ้านนี่คือเก้ง
คือเก้งแหนมฟ้านเนาะ
แมน
ป้า แหนมฟ้าน
แหนมฟ้านเนื้อแห้งกับเนื้อฟ้าน
หนูขออันถ่ายวิดีโอหน่อยเด้อแม่เด้อ
ตายโลดเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าแม่
เออ
แม่นอีหยังนี่แม่นี่
หนังซ่า
ชาใบซ่าใบซ่าพี่น้องนี่ใบซ่าอันนี้บักบักจันเนาะ
ซ่าลาวซ่าเขียวอันนี้บักจัน
บักจัน
บักจันกินเหมือนกันกับมะม่วง
บักจันกินคือจังบักม่วง
แกกินเหมือนกันกับมะม่วงนั่นล่ะ
บักจันเนาะพี่น้อง
แมน
กินกับแก้วเอาไปตำได้บ่กินกับบักม่วงเนาะ
แจวตำกินแมนกินคือมะม่วงหั่นแหละให้แจวกินคือมะม่วงหั่นแหละ
อันนี้คือฟ้านเนาะเพิ่นเอาใบอีหยังมาห่อนี่
เออ อย่างฟ้านใบกาแฟมิก
ใบกระเซมิก
แมน
โอ้
ใบตัวนี้ห่อเสร็จ
ขายขายจังใดขายจังใด
แซ่ ขายพวงหนึ่งสหาพันกีบ
เศร้าหาพันกีบ
แมน ไม่หาห่อ
กิน เศร้าหาพันกีบกินนี่กินจังใดกินดิบๆไปเลยบ่หรือจังใด
กินดิบโลดแต่ว่าตัวนี้มันสมแหละมันกินดิบได้ผู้บ่มากินดิบเพิ่นก็ไป้ปิ้ง
โอ เอาไปปิ้งเนาะ
ตัวนี้เป็นเนื้อฟานเนื้อแห้ง
ไปเบิ่งเนื้อฟาน
อืม
อันนี้ต้องเอาไปทอดไปย่างไปปิ้งก่อนเนาะแม่เนาะ
ทอดไปปิ้งตัวนี้
โอ้ เป็นเนื้อฟานพี่น้อง ก็คือเก้งคือกวางบ้านเฮานี่เนาะเพิ่นเอิ้นอยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าฟานเนาะ
เออก็บอกพี่น้องบ้านเจ้ามาอุดหนุนไปแน่
มาอุดหนุนเราเนี่ยเด้ออยู่อยู่ไสก็แม่อันนี้อยู่บ้านบ้านหลักใด
สามสิบแปด
บ้านหลักสามสิบแปดอ่าเลยน้ำตกตาดฟานมานิดนึงสิมุ่งหน้าเข้า
อ่าหัวหัว
เมืองปากซองเนาะมาอุดหนุนนำแม่เพิ่นแหน่แม่เพิ่นสิเป็นซุ้มอยู่เบื้อง ซ้ายดอกบ่มีชื่อร้านเนาะแม่เนาะชื่อร้านบ่บ่มีเนาะ อ๋ออันนี้หมากอะโวคาโดเนาะมื้อวานนี้อีฟก็ได้อ่าแนะนำ พี่น้องให้เห็นแล้วถ่ายให้เบิ่งแล้วว่าต้นเป็นจั่งใดเนาะ เอาเดี๋ยวหนูเอาอ่ามัดหนึ่งแม่ ซื้อซอยเพิ่นกินบ่เป็นดอกบ่เคยกินกินได้กินกับมันกินกับหยังกินกับข้าวเหนียวแม่นบ่แม่
กินกับข้าวเหนียวก็ได้หรือข้าวสิไปแกมแบบกินเหล้ากินเบียร์ก็ได้ นะ
กินเล่นๆได้บ่หนูบ่เคยกินจักเทื่อดอก
เด่น เด่นเด่นก็ได้
สิส้มอยู่แม่นบ่
แม่นเพราะมันสมแหละ
โอเคจ้ะจ้ะโอเค
ซื้อซอยพวกนึงเนาะ
จ้าซื้อซอยพวงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซอยอุดหนุนเพิ่นไปนิดๆหน่อยๆเฮา อันนี้ไม่แม่ทุเรียนนี่ขายจังใดแม่ ทุเรียนนี่ขายจังใดคะ โอ้กิโลละเท่าใด
กิโลละสามสิบห้าพัน
สามสิบห้าพันกีบเนาะพี่น้อง ทุเรียนอันนี้ทุเรียนอีหยังนี่แม่ทุเรียนลาวมันบ่ ทุเรียนลาวพี่น้องบ่แพงเด้ถือกว่าทุเรียนไทยสิรสชาติคือประเทศไทยบ่บุอันแม่เคยกินทุเรียนไทยบ่
อ่าก็เคยกินอยู่
โอ้แซ่บบ่รสชาติคือกันบ่แตกต่างกันบ่
คือกันหั่นแหละ
โอ้ แซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบ
แซ่บคือกัน
เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนเฮ้ยมีข้าวเหนียวขายบ่นี่แม่
ข้าวเหนียวแม่บ่มี
โอ้เดี๋ยวหนูสิไปหาซื้อข้าง
เมามาแต่ไสอันนี้นะ
แม่เอาบ่อีเอามาแต่ ตลาดหลักแปดพุ่น หมักเมา
มาแต่พุ่นขี่รถมาแต่พุ่น
แม่นเซารถจักรมาแต่หลักแปดเอ่อ เมืองปากเซ่พุ่นล่ะแม่
อันนี้เขาไปเฮ็ดไวน์เฮ็ดหยังก็ได้ได้นี่
อันใดไปเฮ็ดไว้
อันหมักเมานี่
โอ้
แต่ว่าเขาซื้อไปนะเขาไปเฮ็ดไวน์เฮ็ดน้ำไวน์ขายค่ะ
น้ำไว้
แม่น
โอ้
แต่หมักเมานี่นะเขาเฮ็ดไวน์
เอาแม่เอาไปถ้ากินเนาะ สมๆเปรี้ยวๆเพื่อง่วงนอนเนาะ เมื่อเช้านี้ก็อากาศ ฝนตกแน่ตอนนี้ก็เริ่มสิครึ้มมาแล้วเด้อพี่น้องใครอยู่เฮาไปน้ำตกตาดฟานมาแล้วไปเก็บภาพบรรยากาศสวยงามมาให้พี่น้องได้รับชมเนาะเราหนูสิเดินทางต่อไปน้ำตกตาดเยื้องอีกจักลักแม่
สองลัก
อีกสองลักเนาะเดี๋ยวเฮาต้องจ่ายเงินเกินเพิ่นก่อนเนาะเฮาได้จ่ายอยู่
ขอบใจหลายๆ
เปิดซื้อมือเนาะร้านแม่เนาะอยู่ข้างทางเนาะจ้า เดินทางต่อพี่น้องเฮาฮอดน่ะหม่องปากทางเขาน้ำตกตาดเยื้องแล้วเนาะห่างจากน้ำตก ตาดฟานมาว่าไกลพี่น้องแล่นมากเขามุ่งหน้าเขาเมืองปากซองมาจากน้ำตกตาดฟานมากกับว่าไกลเนาะเขาน้ำตกทางก็สิ ยากเลยเด้อพี่น้องทางสิเท่เนี่ย เดี๋ยวเฮาต้องไป ซื้อปี้ก่อน คนลาวหาพันกีบคนต่างประเทศสองหมื่นเนาะพี่น้อง ซื้อปี้หมองนี่เลยบ่ ซื้อปี้หมองนี่เลยบ่ค่ะ เศร้าหาเศร้าหาบ่อ๋อฝากรถจักรเนาะมันบ่อ๋อ ค่าเขาอ่าสองหมื่นค่าอ่าบ่อนฝากรถจักรอีกห้าพันเนาะ บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนหมองจอดรถก้อนเขาน้ำตกตากเงียนเนาะเฮาก็บ่ต้องเสียอ่า เงินจ่ายค่ารถจักรเพราะว่าเฮาจ่ายอยู่หน้า ทานหน้าด่านมาแล้วเนาะ ก็สิมีอ้ายผู้หนึงเล่านั่งเฝ้ารถ รถจักรย่านเสียให้เฮาผู้หนึงบ่ต้องความปลอดภัยเนาะอ้ายเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย เฮ้ย อยู่ในกลางป่ากลางหุบเขาเลยเด้อนี่เด้อ น้ำตก ไหลมันเป็นสายเดียวกันกับอ่าน้ำตกที่ไปว่าหันนั่นเด้อพี่น้องน้ำตกตาดฟานเนาะมันเป็นสายเดียวกันมันก็ไหลลงมาตรงนี้เนาะ เป็นสายเดียวกัน มองนี้ซื้อน้ำตกตากเยื้องอยู่ เมืองปากซ่องแขวงจำปาสักของถือแหมาหาป่าเนาะพี่น้องอยู่หมองน้ำตก ไปยังก่อนหาคนมาซื้อที่ดินแน่บ่
ที่ดินที่ดินก็ยังได้
ซื้อที่ดินเท่าใดขายจักไร
มาเบิ่งเอาตัวจริงเลย
มาเบิ่งเอาขายแพงปานใด
บ่แพงดอก
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
ว่าหาแสนก็ขายดิ
ได้ยินแต่เสียงน้ำตก ฮะ
ว่าหาแสนบาทก็ขายดิ
ห้าแสนบาทก็ขายหมองน้ำตกตาดเยื้องเลยเด้อพี่น้องห้าแสนบาทเพิ่นก็ขายเพิ่นว่าเพิ่นเราเป็นอ่าเจ้าของที่เนาะเพิ่นอยากขายห้าแสนบาท เจ้าเป็นเจ้าของที่บ่ โอ้เพิ่นเป็นเจ้าของที่เนาะเพิ่นก็เลยมาหาปลา เราว่าหาคนมาซื้อที่ดินแน่เพิ่นว่า โอเคโอเคอ้ายเดี๋ยวเก็บเงินก่อนเด้อฮะ
เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ก็ได้
เอาเบอร์โทรไว้ ไอ้พันมาหาเนาะเดี๋ยวสิทิ้งเบอร์ติดต่อติดต่อซื้อที่ดินโทรสอบถามเราได้เนาะเพิ่นอยากขายที่ดินอยู่น้ำตกตาดเยื้องเมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะที่อ่าเบอร์โทรข้างล่างเลยพี่น้องสามารถติดต่อเพิ่นได้เด้อโทรสอบถามเพิ่นได้ ขอบคุณหลายๆอ้าย ยืนอยู่หม่องศาลานี่คือไอของน้ำฝนนี่ มาถึงเข้าเลยเด้ น่ะอยู่หม่องลุ่มพุ่นอยู่หม่องนึงพุ่น สิย่างไปแต่ว่าอีบ่ได้เอาเสื้อกันฝนมาเลย กูเอื้อยเขาเจ้าเพิ่นเอาเสื้อกันฝนมาอีบ่ได้เอามา แต่ว่าอีก็สิย่างไปล่ะพี่น้องเปียกกระซ่างเนาะเดี๋ยวสิไปอาบน้ำสระผมเอาเพราะว่ามันก็บ่ไกลจากห้องพักประมาณสองหลักอยู่เนาะ เดี๋ยวสิย่างลงไปลุ่มแล้วก็ย่างไปฮอดจุด พุจุดพุพุ่นล่ะพี่น้อง เป็นยังไงบ้าง เปียกหมดเลยเหรอ ขนาดใส่ อ๋อลงไปข้างล่าง นี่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  ขับลงไปหมองลุ่มนี่สีเปียกเปียก ขนาดใส่เสื้อกันฝนยังเปียกเนาะ ไม่เป็นไรเราไม่กลัว เพราะเรา adventure อยู่แล้วเนาะ เราไม่กลัวเพราะเรา adventure อยู่แล้วนะพี่เนาะ เปียกหมดเลยเนาะ อ๋อทางไปตาดดิแต่ไปสวน ไปขุดกิโลได้ พากันไปขุดกิโล ไปสวนบ่แม่
แม่น
ไป บอกเวอร์
มักกะโด
มักกะโดอะโวคาโดบ่
แม่น
อันนี้สุกแล้วบ่แม่
สุกแล้ว
มันกินจังใดด้วยเท่าใด
สามหน่วยนี่ก็โลหนึ่งจ้ะสามพัน
เก้าพัน
แม่น
อันสิพากันไปอันขุดขี้โป้มมาเตเห็น
แม่น
มันมันผู้ใดอยู่เต็มหมองน้ำตก มันเป็นธงเป็นหน้าติคือจังใด
ผักนั่น
ผักนั่นสวนนะเลย
โอ้ฝากที่หนูไปเบิ่งเอ่อพ่อตานั่นตกแหตอนนั้น ก็ข้ามน้ำไปเล่นบ่หรือว่าย่างป้องหน่อยๆไป
แม่ อันครัวหั่นเด้
อะโวคาโด
แม่น
กินจั่งใดล่ะ กินทั้งเปลือกเลยบ่
บ่กิน
บ่ปาดกิน ใส่นมใส่หยัง
ใส่นมกินดีดอกก็ได้
ปลูกเองบ่คะนี่
แม่น
อืม ปั๊บหาจั่งซี้ซุมื้อเลยบ่
ไปสวนคุมือ
ได้หลายบ่ไปสวนซุมื้อ
อืม
สวนสวนของเจ้าของเองบ่
แม่น
แม่น
ได้หลายบ่ต่อมื้อจักกิโล
แม่นหยัง
กี่โปมกิโล
บ่ถึงกิโลนะกินเองนะนะ
โอ้กินเองบ่ได้หาไปขายแม่นบ่นึกว่ามันหาไปขาย
มื้ออยากก็เศร้าเออ คันได้หลายก็ขายหากบ่ได้นะมื้ออย่างก็ห้าหกสิบ
จะไปหา อยากกินเอง
ว่าเหยียด
อืม อัน อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่แม่กระบุงบ่รึอิหยังกระบุงกับข้องบ่
แม่นกับ กับผ้า
กะพากับข้องเนาะเพิ่นก็สิได้ย่างไปหาจิโปม ระหว่างทางก็พ้อเพิ่นก็ได้ซื้อบักอะโวคาโดซอยเพิ่นเนาะ ปาดกินข้างในแม่นบ่
แม่นเบิ่งนี่เด้สิแม่สิบอก
แม่น มันมันเลย
อืมสุกแล้วนี่ค่ะ นี่ผ้านี่กินข้างในมัน
เดี๋ยวเอาไปให้ห้องเช่าเพิ่น
นี่เด้
ผ่าให้ก็ได้ดอกบ่มีมีด
แม่น
คันซั่นก็เอาเบิดนี่ก็บ่ได้นะ ยังสองลูก
<laughs> หลายแล้วส่ำนี้ล่ะ
อืม อืมเอาซอย
เดี๋ยวหนูจ่ายเงินก่อนเอาซอยเพิ่น
อืม
เพราะว่าได้ย่างหนูก็กินบ่เป็นดอก
แม่น
อยู่กรุงเทพก็บ่เคยกินจักเทื่อ
เออ อยู่กรุงเทพพุ่นบ่นะ
แม่มีเงินทอนบ่
เท่าไหร่
มีเงินให้เพิ่นบ่น้อสองห้า
มีอีดอก
ซาวห้า
เศร้าพัน
สาวพันเอานำแม
อ๋อซาวพัน
เออ่
ซาวพัน
น
เออ
ว่าหั้นได้ยินว่าซาวห้า
อ่า
บ่นะ
เอ้ยพอดีนี่แม่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเนาะ
เออ
นี่พอดี
เออ
จ้า
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจคือกันลูกอ้าว